ผลการหารือระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคพลังประชาชนออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจาก ทางพรรคเพื่อไทยนำโดยนายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการนายกรัฐมนตรี ในฐานะรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย รวมถึงนายสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย พันตำรวจเอกทวีสอดส่องหัวหน้าพรรคประชาชาติแล้วก็มีแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลหลายคนเดินทางไปพบกับแกนนำพรรคประชาชนที่ทำการพรรค ประชาชน แล้วก็ตัวภูมิธรรมเวชยชัยออกมายืนยันว่าการพูดคุยเป็นไป อย่างดี พรรคเพื่อไทยก็พร้อมที่จะให้พรรคประชาชนเนี่ยมาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลเพื่อเดินหน้าบริหารประเทศต่อไปโดยเบื้องต้นเนี่ยข้อเสนอที่ ได้มีการแถลงไปก่อนหน้านี้ก็ยังยืนยันว่าดำเนินการตามนั้นคือให้มีการยุบสภาภายในสี่เดือนหรือถ้าพรรคประชาชน อยากให้เร็วกว่านั้นพรรคเพื่อไทยก็ยินดีสามารถทำได้ เรื่องต่อมาก็คือเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญตั้งสสรเรื่องต่อมาก็คือให้มีการเรียกว่าถามในเรื่องของประชามติเกี่ยวกับว่าจะยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ หรือ สี่สิบสาม หรือไม่แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือเรื่องที่พรรคเพื่อไทยบอกว่าจะเดินหน้าในเรื่องของการเร่งรัด การติดตามคดี หัวทุจริตสวแล้วก็เรื่องการลุกที่ดินเขากระโดงซึ่งทางพรรคประชาชนก็บอกว่า ทั้งหมดนี้ยังไม่สามารถที่จะให้คำตอบได้ทางพรรคประชาชนขอ ประชุมพรรคในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่หนึ่งกันยายนก่อน นี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของทางพรรคประชาชนที่ภูมิธรรมยืนยันพร้อมแบะท่าแล้วก็ยินดีทำตามข้อเสนอของพรรคประชาชนทุกอย่างเพื่อไทยพร้อมจะยุบสภาเร็วกว่าสี่เดือน